เด็กๆมาดูแบบทักษะหน้าต่อมานะคะ เติมคำด้านล่างโดยเขียนส่วนท้ายให้ถูกต้องค่ะ มาดูกันค่ะ รูปภาพแรกนะคะ รูปภาพ cat เติมตัวอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง เติมตัว A A ตัว T T K A T cat ต่อมาค่ะเด็กๆ รูปภาพ bat B เติมตัวอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง เติมตัว A A ตัว T T B A T bat ต่อมาค่ะ มาดูรูปภาพต่อมานะคะ รูปภาพ wet fell เติมตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง เติมตัว E A ตัว T T F A T wet รูปภาพต่อมานะคะ รูปภาพอะไรคะ รูปภาพ jet J เติมตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง เติมตัว E A ตัว T T J A T jet รูปภาพต่อมาค่ะเด็กๆ รูปภาพ fan เติมตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง เติมตัว A A ตัว N N A N fan รูปภาพต่อมาค่ะเด็กๆ รูปภาพ van fell เติมตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง เติมตัว A A ตัว N N F A N van ต่อมานะคะเด็กๆ มาดูรูปภาพต่อมากันค่ะ รูปภาพ pen เติมตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง เติมตัว e a ตัว n n p a n pen ต่อมานะคะเด็กๆ มาดูรูปภาพต่อมากันค่ะ รูปภาพอะไรคะเด็กๆ รูปภาพ ten t เติมตัวอะไรบ้างคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง เติมตัว e a ตัว n n t a n ten cat bat wet jet fan van pen ten เด็กมาดูทักษะหน้าต่อมานะคะ ค้นหาคำศัพท์ที่หายไปเพื่อเติมแต่ละคำค่ะ เด็กๆมาดูรูปภาพแรกนะคะ รูปภาพ hat เติมตัวอะไรคะที่หายไป ตัวอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัวที่หายไปคือตัว h a t hat มาดูรูปภาพต่อมานะคะ รูปภาพ sip เติมตัวอะไรคะที่หายไป ตัว s ตัวอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัวที่หายไปคือตัว c s i p sip ดูรูปภาพต่อมานะคะเด็กๆ รูปภาพ pen เติมตัวอะไรคะที่หายไป ตัว p p ตัวอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปิ้ง ตัวที่หายไปคือตัว p p p A N pen hat sip pen.